สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะฮะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยเป็นสมาชิกใหม่ล่าสุดเลยนะฮะอันนี้ร้อนๆเลยนะครับเป็นหม้อทอดไร้น้ำมัน Aconatic นะฮะรุ่น AN-AFY6013 นะครับนะ ดูลักษณะข้างนอกนี่สวยไหมสีขาวอีกแล้วเหมือนที่ผมอยากได้เข้ากับบ้านเลย นะครับอันนี้เนี่ยเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันขนาด6 ลิตรนะครับเห็นใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะเขาบรรจุส่งมาอย่างดีกล่องอย่างดีกันกระแทกอย่างดีเลยนะครับ หลายครั้งนะครับที่เวลาเราทำอาหารด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วเนี่ยนะครับ ตรงที่ใส่อะตะแกรงตะกร้าใส่มันไม่พอนะ พอจะทำอาหารที่มันมีปริมาณมากเนี่ยมันก็ต้องทยอยทำอะหรือไม่ก็ต้องทำทีละน้อยๆนะฮะเพราะไม่อยากทำหลายครั้ง แต่อันนี้ จุใจแน่นอนใครที่เป็นครอบครัวใหญ่นะฮะ สามารถทำได้ครั้งเดียวผมว่าอิ่มอะนะฮะเนี่ยกินได้ 4-5 คนได้สบายเลยนะครับนะเรามาดู ว่า มันเป็นยังไงบ้างเนาะนะฮะรุ่นนี้นะครับได้มาสดๆร้อนๆเลยนะ ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นลักษณะสีขาวเนาะด้านบนเนี่ยก็จะเป็นแบบฝาปิดผมชอบตรงนี้แหละที่มันเป็นสแตนเลส สีสวยมากเลยนะฮะเข้ากับบ้านมากเลยนะครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นแผงควบคุมดิจิตอลนะครับ อันนี้จะไม่เห็นอะไรนะจนกว่าจะเสียบปลั๊ก เปิดก่อนถึงจะเห็นนะครับด้านหน้านี่ก็จะเป็น ถาดใส่ ตัวกระทะกับหม้อทอดเนี่ยดึงออกมาได้ง่ายมากเลย นะครับดึงออกมา ฮะ ไม่ติดเลยแถมมี ตัวล็อกตัวนี้ด้วยนะครับป้องกันเรากด ดึงตะแกรงออกเนาะ นะครับ ด้านในของตัวกระทะกับ ตะแกรงนะครับจะเคลือบสารนอนสติ๊กไว้อย่างดีนะครับป้องกันอาหารติดนะฮะตะแกรงก็จะมีรู ระบายอากาศรอบๆให้แบบเวลาเราทำอาหารแล้วลมมันจะโฟลว์เนาะ ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ เนี่ยฮะ ด้านในของกระทะเนี่ยมันจะเป็นแบบ ร่องเนาะให้น้ำมันไหลออกไปแล้วก็เวลาเราย่างสเต็กเนี่ย สีมันจะสวยตรงนี้นะครับด้านในนี่เคลือบ มันเลยเหมือนที่เรารู้จักกันนะเทฟลอนนั่นแหละนะ ชุบ ล็อก เนาะ ด้านใต้นะครับ ให้ดู ด้านใต้นี้แน่นอนนะครับจะต้องมีปุ่มสำหรับการลื่นนะอันนี้แค่ตัวของเขาก็มีน้ำหนัก ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่แล้วมั่นคงอยู่แล้วนะครับอันนี้ให้ปุ่มกันลื่นมาด้วยก็ไม่ต้องห่วงว่าเวลาเรา เอาไปวางที่ไหนมันมั่นคงถาวรแน่นอนรุ่นนี้นะครับ ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ ด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดู ด้านหลังนี้นะครับจะมีช่องระบายความร้อนขนาดใหญ่เลยตามตัวเครื่องไม่ใช่เล็กๆเนาะอันนั้นหมายความว่าเวลาเราทำอาหารเนี่ยมันก็จะระบายอากาศได้ดีนะครับตัวนี้เนาะ อีกอย่างที่ผมชอบมากเลยเวลาที่เรา <coughs> ทำอาหารเสร็จแล้วเนี่ยสายไฟมันก็จะระเกะระกะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะให้ที่พัน เก็บสายไฟด้านหลังมาด้วยนะ เวลาเราทำ อาหารเสร็จแล้ว เราจะเอาไปเก็บหรือว่าจะ เอาไป ทำที่อื่นเคลื่อนย้ายไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับก็เก็บได้สะดวกไม่เกะกะนะครับสำหรับที่ม้วนสายไฟตรงนี้ เจ๋งเลยตัวนี้นะครับ สิ่งที่ให้มาเขาไม่ลืมแน่นอนเลยก็คือ ใบรับประกันสินค้านะครับอันนี้รับประกันให้1ปีเลยสำหรับหม้อทอดไร้น้ำมันนะฮะและคู่มือการใช้งานนะครับรุ่นนี้จะให้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความปลอดภัยคำแนะนำด้านความปลอดภัยนะครับอุปกรณ์ในเครื่องมีอะไรบ้างแนะนำเป็น แบบทุกชิ้นเลยนะครับฟังก์ชันการใช้งานนะฮะแล้วก็คำแนะนำเบื้องต้นรวมไปถึง ไกด์ไลน์สำหรับการทำอาหารต่างๆด้วย เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานของมันว่า มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาดูฟังก์ชันใช้งานหลักๆของเครื่องตัวนี้กันนะครับบางคนหลายบอกว่า เครื่องใหญ่เนี่ยอาจจะมีฟังก์ชันที่ใช้งานยากอันนี้ไม่จริงเลยนะฮะทดลองมาแล้วใช้งานง่ายมากเลยเวลาเรา เสียบปลั๊กปุ๊บ ครับเครื่องเขาจะขึ้นมาลักษณะแบบนี้ ก็จะเหลือ ปุ่มฟังก์ชันหลักๆก็จะมีตัวปิดเปิดนะครับ สัญลักษณ์ตั้งเวลานะครับแล้วก็อุณหภูมินะฮะ ตอนที่เราจะเริ่มใช้งานนะครับตัวนี้ก็ยังจะแตะไม่ได้นะจะแตะได้แต่ปุ่มนี้ ปุ๊บ โปรแกรมเริ่มต้นเขาจะขึ้นมาที่ 200 องศา 18 นาทีนะครับเราจะตั้งตรงนี้เลยก็ได้นะถ้าหากว่าเรามีอุณหภูมิและเวลาอยู่ในใจแล้วนะครับ <coughs> อย่างเช่นเราจะตั้งอุณหภูมิที่ลดมาหน่อย เนี่ย180 ก็ได้นะครับหรือว่าจะเพิ่มเวลาเป็น 20 นาทีอันนี้ก็ปรับลดตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าแบบว่า คือกด ทีละนาทีอย่างเงี้ยมันนานลองกดแช่ค้างไว้ ก็จะเร็วขึ้นเห็นไหมครับ รุ่นนี้สามารถตั้งเวลาได้ตั้งแต่ 1 นาทีจนถึง 60 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงนะครับส่วนอุณหภูมินะฮะเริ่มที่ 80 องศานะครับสูงสุดอยู่ที่ 200 องศาเซลเซียส อันนี้กดแช่ไว้ก็จะเพิ่มอุณหภูมิได้เร็วขึ้นเหมือนกัน นี่นะฮะอันนี้เนี่ยนะครับ มีฟังก์ชันที่สามารถแตะได้เลยนะ อันนี้เป็นเค้กนะครับเฟรนช์ฟราย กุ้งนะฮะไก่ เนื้อ นะครับ แล้วก็มีอะไร ปลา นะครับ อันนี้อีกอันหนึ่งนะ นี่มีให้เราประมาณ 7 ฟังก์ชันนะครับแล้วรวมอันนี้ด้วยอันนี้เป็นฟังก์ชันที่เสริมขึ้นมาก็คือ อุ่นอาหาร 80 องศา 60 นาทีนะฮะซึ่งแต่ละ ฟังก์ชันเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับลด อุณหภูมิ นะฮะหรือว่า เวลาได้หมดเลยนะเราสามารถที่จะ ตั้งได้หมดเลยนะครับสมมุตินะ ตั้งได้โอเคละเนาะ เราก็กดแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียว เขาก็จะเริ่มทำงาน แต่เมื่อใดที่เราดึงนี้ออกมานะครับ เครื่องมันก็จะหยุดนะครับหยุดการทำงานทันทีแล้วเราจะมาพลิกอาหารหรือว่าจะมากลับด้านอาหารจะมาดูอาหารว่ามันสุกโอเคหรือยัง เราก็เสร็จแล้วใส่เข้าไปใหม่ เครื่องมันก็จะกลับไปทำงานเหมือนเดิม นะฮะ แต่ว่าเมื่อใดต้องการปิดเลยนะครับพอละกดปุ่มนี้ปุ่มเดียว เรียบร้อยจบ นะฮะหลังจากที่เครื่องมันทำงานเนี่ยนะครับจนจบกระบวนการที่เราตั้งเวลาไว้แล้วเนี่ยนะครับ เวลาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราอยู่ในบ้านเนี่ยมันจะมีเสียงเตือนขึ้นมานะครับ อันนี้คือมันตัดไปแล้วนะครับคือมันใกล้จะเสร็จแล้วมันตัดไป นี่คือจบแล้วนะครับเครื่องมันก็จะอยู่ในหน้าโหมด standby แล้วก็จะดังแบบนี้ประมาณ8ครั้ง นะฮะ เครื่องมันร้องเตือนว่าเสร็จแล้วนะครับ นี่ อยู่ในบ้านบริเวณบ้านที่ไหนก็ได้ยินนะฮะเสียงแบบนี้ นะครับ เรียบร้อยนะครับจบกระบวนการการทำงานของมันเนาะ และนี่คือหม้อทอดไร้น้ำมัน Aconatic นะครับ ANAFY6013 นะครับใหญ่จุใจ 6 ลิตร นะครับใครที่สนใจสินค้าก็ลองไปดูในเว็บไซต์ของ Aconatic หรือว่าใน Lazada Shopee นะฮะไปเปรียบเทียบราคาดูนะฮะราคาไม่ได้ใหญ่เหมือนเครื่องนะครับอันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วจะมีเมนูจากเจ้าหม้อทอดตัวนี้แน่นอนนะครับมาให้กับคุณผู้ชมแล้วก็พ่อบ้านแม่บ้านได้ดูแน่นอนนะครับฝากกดติดตาม Family Man พ่อบ้านงานครัวด้วยนะฮะเพราะว่าผมเตรียมเมนูไว้รอแล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ